อ้าวมากันแล้วเหรอ
สวัสดีครับเจแอดี
หวัดด หวัดดีหวัดดี
เจแอด เป็นญาติผู้ใหญ่พี่เขาใจดีมากดูแลพี่ตั้งแต่เด็กเลยนี่ต่ายครับโอ
อื มน่ารักทั้งนั้นเลยเฮ้ยน่าเอ็นดูเนาะมามามา ข้างบนเนี่ยแอร์เย็นนะห้องอยู่สบาย ห้องใหญ่ด้วยเนี่ยข้างเนี้ยเนี่ยห้องเนี้ยเจ๊จัดเอาไว้ให้โดยเฉพาะเลยนะดูสิ เดี๋ยวหนูพักห้องนี้กันนะเข้ามาสิ เข้าไปเลยจ้ะ พักห้องนี้นะ ถ้าเธอตั้งใจทำงานอะ แป๊บเดียวตั้งตัวได้ คนละแค่80ประตูเอง งานง่ายๆฮะ เจ๊ใจดีจะตายเจ๊แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้นะ40 60เธอก็เอาไป40เจ๊60เห็นไหมมันแฟร์แฟร์จะตาย <laughs> เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะแนะนำเฮียทั้งหลายให้เธอรู้จักรับรองเธอทำแป๊บเดียวอะโอ้ยขี้คร้านติดใจ แต่งตัว กลับมาให้รู้จักแต่งตัวนะ พูดให้มันรู้เรื่องมั่ง รู้หรอยังมามองหน้าอีก ตัวเธออะไรไม่มีหรอก
มานี่เลย เจ๊ มาแล้ว จัดการเอง ลงไป
มึงมานี่เลยอีสองตัวนี้ ดื้อนะเหรอ ไปดื้อนะเหรอ งานง่ายๆไม่เข้าใจเหรอฮะอีนี่นี่พูดไม่รู้ฟังฮะกูบอกให้มึงทำงานง่ายๆสบายๆฮะนี่แน่มึงดื้อใช่ไหมมึงเนี่ยตัวดีมึงจะไปไหนฮะมึงสองคนรู้ไหม ทำอะไรลงไปฮะฮะ กูตะล่อมเสียต้องนานกูเสียหายขนาดไหน บอกไม่ฟังรู้ไหมเสียแม่เป็นใคร ไม่ต้องพู นี่ฮะฮะฮะ กูจะทำมาหากินได้ยังไงฮะ ฮะ ฮะ กูเหนื่อยแล้วไปอยู่นอกวะ เอาไฟฟ้ามาช็อตมันดิ